มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีปลัดอำเภอคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับตามรายงานข่าวบอกว่ากลางนะฮะ
เออค่ะ
พกอาวุธปืนเข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ไปล็อกเอาคอชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลัง
โอ้ ค่ะ
นั่งรับประทานอาหารอยู่ออกมา
อืม
เเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับและเรื่องนี้ไปถึงมหาดไทยแล้วด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นถึงปลัดไง
โอ้ ใช่ค่ะ
พกปืนไปในที่แบบนี้ได้อย่างไร
ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ใช่ วันนี้เองครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนี่นะฮะ ได้ออกมาแถลงข่าวเลยนะครับบอกว่าตามที่ปรากฏข่าวในสื่อมวลชน ในสื่อสังคมออนไลน์กรณีปลัดอำเภอพกปืน ล็อกคอและทำร้ายร่างกายพนักงานร้านอาหารจนได้รับบาดเจ็บในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว กระทรวงมหาดไทยไม่นิ่งนอนใจครับต่อกรณีที่เกิดขึ้น โดยนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงหากพบเป็นการกระทำผิดให้ลงโทษให้ถึงที่สุดทั้งโทษทางวินัยและเร่งติดตามคดีอาญาให้แก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วย เนื่องจากในเรื่องนี้เนี่ย ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายอนุทินจึงให้ทางผู้ว่าสระแก้ว ดำเนินการสอบสวนและนำข้อเท็จจริงมาเปิดเผยต่อสังคมด้วย ให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ได้รับความเสียหาย หากพบว่าทำผิดต้องลงโทษทางวินัย เรียกได้ว่าดำเนินคดีอาญาโดยไม่มีข้อยกเว้น ซึ่ง คุณอนุทินเนี่ยเน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยมาโดยตลอดว่าคนมหาดไทยมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่รังแกประชาชนหากมีการใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองไปรังแกประชาชนก็ต้องถูกลงโทษให้ถึงที่สุดนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดครับ จังหวัดสระแก้วนะครับได้รายงานเบื้องต้นมายังกรมการปกครองว่า บุคคลผู้ก่อเหตุนั้นมีตำแหน่งเป็นปลัดอำเภอวัฒนานคร ช่วยราชการที่ทำการปกครองจังหวัดสระแก้ว ก่อเหตุเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตำบลสระแก้วอำเภอเมือง สำหรับการดำเนินการจังหวัดสระแก้ว ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการทางวินัยกับผู้ก่อเหตุแล้ว และ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งปฏิบัติราชการแทนผู้ว่า ก็มีคำสั่งนะฮะของจังหวัดสระแก้ว ทันทีให้ย้ายผู้ก่อเหตุออกจากนอกพื้นที่ไปเลยเรียกว่าไปปฏิบัติราชการที่อำเภอโคกสูง
อืม ค่ะ
นะครับที่จังหวัดสระแก้ว คนละอำเภอกันโดยมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป ในส่วนของการดำเนินคดีอาญา ผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ไว้ที่สภ.เมืองสระแก้วทางจังหวัดจะเร่งติดตามผลคดีต่อไป
ค่ะ
อืม
อืม ก็ถือว่าโยกไปอยู่อีกจุดหนึ่งก่อนนะคะสั่งย้ายไปด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
นะ ก็หนัก ก็หนักเลยนะครับ
อืม